Positive Thinking by Sing Corporation ครับ ในวันนี้เนี่ยคงต้องเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของการมุมมองนะครับ มุมมองของคนหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะมองว่าการทำงานในอาชีพหลักของตัวเองนะครับ มันขยับไปทางอื่นไม่ได้ หาเวลาทำอย่างอื่นไม่ได้ ในชีวิตผมผมค่อนข้างอยู่กับพี่น้องพี่ๆน้องๆที่เป็นข้าราชการทั้งฝ่ายทหารตำรวจหรือข้าราชการพลเรือนค่อนข้างเยอะนะครับ หลายคนก็มีอาชีพที่น่าชื่นชม หลายคนมีอาชีพเสริมน่าชื่นชม อย่างน้องที่เป็นแขกรับเชิญวันนี้ก็น่าชื่นชมครับ เอาความชอบส่วนตัว มาทำให้มันเป็นอาชีพครับ มาทำให้มันเป็นรายได้เสริมนะครับ หลายคนเดินผิดทางเดินผิดวิธีไปในเรื่องของไปในเรื่องของผลประโยชน์ สีเทาบ้าง มืดๆบ้างนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่คนผมคงไม่พูดถึง เพราะรอบๆตัวผมค่อนข้างเยอะ แต่ที่ว่าผมพูดถึงคือการหาอาชีพเสริมครับของแต่ละคนนะครับ มันต่างกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันไม่ต่างกันคือทุกๆคนมีรายจ่ายครับ ทุกๆคนต้องมีค่าใช้จ่ายในชีวิต ทุกคนมีสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็นครับ รายได้หลักประจำของคุณอาจจะไม่พอ สิ่งที่ตามมาคือค่าใช้จ่ายที่มันเดินอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเริ่มยังไง แนะนำนะ อย่างผมนะ ผมแนะนำผมเอาความชอบส่วนตัวผมเป็นหลัก ผมชอบอะไรผมขายแบบนั้น ผมชอบยังไง ผมให้คนที่เขาชื่นชม ให้คนที่เขาติดตามซื้อแบบนั้นนะครับ หรือเรามีอะไรก็ตามทีที่สามารถนำเสนอคนได้ในมุมมองของความคิด มุมมองของอาชีพนะครับ ประสบการณ์ในอาชีพตัวเองนะครับ เอามาแบ่งปันครับ บางคนเป็นวิทยากรในสายงานอาชีพตัวเอง บางคนเป็นที่ปรึกษาในสายงานของอาชีพตัวเอง บางคนมีอาชีพหลายๆอาชีพที่ทำพร้อมๆกันและได้รายได้พร้อมๆกันนะครับ มันไม่จำเป็นว่ารายได้จะต้องได้มาด้วยทางที่โอ้ยสีเทาสีมืดแล้วมันจะรวยขึ้นมันจะเร็วขึ้นนะครับ ปัจจุบันเองเรื่องของการค้ายาเสพติดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ หลายคนก็หลงทางไปค้ายาเสพติดกัน แต่ผมจะบอกให้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามดีครับ คุณมองคนข้างๆครับ มองคนรอบตัวนะครับ แล้วคุณลองถามตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งคุณเกิดอุบัติเหตุในชีวิต แล้วคุณพังจากอาชีพเสริมคุณอาชีพหลักคุณพัง ครอบครัวคุณอยู่ไม่ได้ คุณจะทำยังไงนะครับ พยายามแสวงหาครับ เริ่มจากสิ่งที่ตัวเองถนัด สิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองพอทำได้ ในความเป็นสัมมาอาชีพ คืออาชีพอันถูกต้องนะครับ ตามคำนองคองธรรมไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมาย ทำไปเถอะครับ วันนี้มันไม่รวยแล้วครับ แต่คุณจะอยู่ได้ ผมไม่ได้บอกว่าทำเสร็จปุ๊บทุกคนจะรวย ทำเสร็จปุ๊บทุกคนจะ โอ้ มีอะไรนะ มีตังซื้อ เฟอร์รารี่ มีตังซื้อ ลัมโบกินี่ มาจอดหน้าฮอลล์ แล้วก็บอกทุกคนว่าทำสิ แล้วมันจะรวย ทำเถอะครับ อย่างน้อยๆมันก็ทำให้คุณมีกินมีใช้เพิ่มมากขึ้นจากเงินที่มีอยู่ อดออมอีกอย่างครับ ทำมาแล้วก็ต้องรู้จักเก็บออม ทำมาแล้วก็ต้องรู้จักแบ่งสรรปันส่วนในการใช้นะครับ ถ้าคุณทำมาได้เยอะแล้วมันหายไปเร็วนะครับ หายไปเร็วเป็นสารระเหยนะครับ ก็ไม่มีนะครับ เอาเป็นว่าลองเก็บไปคิดดูนะครับ การทำอาชีพเสริมไม่ใช่สิ่งน่าอายครับ การขายของไม่ใช่สิ่งน่าอายครับ แต่การเป็นหนี้ครับ การไม่มีตังค์ไปใช้เขาเนี่ยนะครับ น่าอายนะครับ เพราะฉะนั้น รีบรีบมองดูตัวเองครับ มองดูรอบๆตัวเองว่าเราทำอะไรได้บ้าง เรามีความสามารถทำอะไรได้บ้าง ลองหยิบมันออกมาครับ มันอาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้คุณสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ที่มีวิธีคิดดีๆแบบนี้ที่พาให้เรามาพบเจอกับผู้คนมากมาย ให้เรามีวิธีคิด ผมเชื่อว่าความคิดดีครับนำมาซึ่งชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าในช่วงของสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ Positive Thinking by สิงห์คอร์ปอเรชั่น สัปดาห์นี้ สวัสดีครับ
All the memories and all the days we've spent together. You feel it's over soon, too many risks to take. Just let us see what we'll be finding.
อ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของ Speed Up คือคุณไม่ต้องไปตัดต่อสายอะไรเลย
อ่าใช่
ซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ไหนนะฮะ เรามีตัวแทนจำหน่ายเกือบทั่วประเทศ
เออ
แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ย ติดต่อเข้ามาทางผมได้
ครับ
อ่า เราจะมีเบอร์โทรนะครับ
ขึ้นเบอร์เลยครับ
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกสอง
ครับ
สามหกสอง
ครับ
หกสองห้าเก้า ครับ
ครับ มี Facebook Fanpage เลยไหมครับ
Facebook Fanpage นะครับ Speed Up Shop เป็นภาษาไทยก็ได้
อ่า
Speed Up Shop ธนบุรี เป็นภาษาอังกฤษก็ได้กล่อง
ครับ อืม
Speed Up ก็ได้
อืม
เราเรามีครอบคลุมเราเป็น First Choice เลยใน Google ด้วย
ก็คือพูดง่ายๆคือคุณ search คำว่า Speed Up
คุณเจอเราแน่นอน
คุณจะเจอแน่
ใช่ครับ
ถ้าถ้าคุณไม่เจอ ถ้าคุณไม่เจอน้องจ๋า คุณจะไปเจอรายการ Speed Up ของน้องเตย มันมีแค่นี้ ผมเชื่อว่ามันมีแค่นี้ คุณ search ปุ๊บนะ ในประเทศไทย ถ้าคุณ search Google คุณจะเจอแค่สองอันเนี้ย เออ
<laughs>
อ่ะ นี่คือ นี่คือตัว Speed Up
ใช่ครับใช่
นะครับ ถ้างั้น หมายว่ารถเราก็ติด
ติดครับ แต่รถผมจะติดเป็นอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ มันมีหลายรุ่นเหรอ
ใช่ครับ นี่เป็น Speed Up แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็น Speed Up Max
เออ
Speed Up Max เนี่ยคือเหมาะกับการกับรถใช้แข่งขันมาก
อ่ะ งั้นพูดอีกตัว product หนึ่งอันนี้คือพูดง่ายๆคือใช้กับรถบ้าน
อ่าใช้รถบ้าน
ใช้กับรถบ้านอ่ะ Speed Up Max ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับ
อ่าฮะ Speed Up Max แล้วจริงๆเราใช้กับรถบ้านก็ได้
ครับ
จะกล่องจะมีลักษณะใหญ่กว่าสวยงามกว่า แต่โดยหลักๆจริงๆแล้วให้ประสิทธิภาพที่มากกว่า
อืม
เยอะ
ติดตั้งเองได้ไหม
ติดตั้งเองได้ครับ ติดตั้งเหมือนกัน
อืม
ติดตั้งเหมือนกันเปี๊ยบเลย
ก็คือ คุณหาสายที่มาจาก อี ซี ยู นะ
ใช่
ดึงออกมาแล้วคุณเอาคลิปเนี่ยเสียบเข้าไป
หนีบเข้าไปใช่ครับ
นะแค่นั้นเอง Speed Up Max ให้ผลต่างกับอันนี้เยอะไหม
ให้ผลต่างอย่างตัวนี้นะครับ ให้แรงม้า สาม
อืม
ถึงสี่ตัว
อืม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 
แรงม้าที่เพิ่มขึ้นถ้าเกิดถ้าเกิดคนทำรถเนี่ยจะรู้ว่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
แม่งกูม้ากูกว่าจะมาแต่ละตัวเนี่ยแม่งโหแม่งเป็นเรื่องที่ยากมาก
เออ เออ
ใช่ครับ Speed Up ใบเดียวมาได้ สามถึงสี่ ตัว อันนี้การันตีนะครับ ขึ้น dyno
อืมอืมอืม
ขึ้น dyno test มาแล้วว่า
อืมอืม
แรงม้าขึ้นจริง
อืม Speed Up Max
Speed Up Max แรงม้ามาสูงสุด เจ็ด ตัวครับ
เจ็ดมันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ
แรงม้ามา เจ็ด ตัว
คือเอาเอาง่ายๆนะเอาแบบคนโง่ๆแต่งรถอย่างผมนะผมบอกงี้ว่าประสิทธิภาพที่มันได้อะมันเพราะว่าพอเมื่อระบบกระแสไฟมันเสถียรขึ้น
อ่า
การดึงพลังงานการที่ต้องแบบเครื่องวอเครื่องมัน down มัน up มัน down มัน up อย่างเงี้ยมันน้อยลงมันก็ทำให้เครื่อง
อ่า
smooth ขึ้นเพราะนั้นอัตราเร่งมาเต็มเร็วมากขึ้น
ใช่
เดี๋ยวคงต้องซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ใบเล็ก
เออ
หนึ่งพัน บาท
เฮ้ย
จริง เฮ้ย ถูกอะไรเบอร์นั้น
เออไม่ถูกเงี้ย
คือเป็นราคาที่แบบ คือที่แรกผม ลูกค้าถามผมเยอะมากบอก เฮ้ย หนึ่งพันบาทเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกำไรด้วยเหรอพันหนึ่งอ่ะ
เอ้า เรา เราขายของเน้นคุณภาพมากน้อยเราไม่รู้หรอก
เออ เออเออเออ
กำไรมากน้อยเราไม่สนใจ แต่สิ่งที่ได้ไปคือ รีวิวลูกค้าทั้งหมดตลอดเวลา
ครับ
สาม ปียอดขายเกือบแสนใบละ
ครับ ครับ
ไม่เคยมีใครด่า Speed Up นะ
เออเพราะถ้าผลิตภัณฑ์มันมันมีผลเสียอะไรเนี่ยป่านนี้รีวิวคงมีรีวิวด่ามาแล้วกระจุยกระจายในพันทิปกันบานตะเกียงนะใช่ไหมแล้วถ้าเป็น
กระจุยกระจายใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
Speed Up Max อะครับ
สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้คือพร้อมติดตั้งนะ
อืม ครับ
พร้อมติดตั้ง ถ้าจะรับไปติดตั้งเอง ก็คือราคาเนี้ยพร้อมส่ง
ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคือคุณสามารถติดต่อกับทางน้องได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับหรือคุณจะดูตัวแทนจำหน่ายส่วนใหญ่ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นร้านประเภทไหนครับ
อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นร้านแต่งรถ
ครับ
ร้านแต่งรถ ร้านขายอุปกรณ์แต่งรถจะมี ยกตัวอย่างเช่น อ่า ทางแถวสุขาภิบาลห้าสายไหม ก็จะเป็นร้านฟิวเจอร์อะไรแต่ง
อื
ก็จะเป็นขายอุปกรณ์แต่งรถ
ม
แล้วก็จะมีกล่อง Speed Up ด้วย
อืม อืมอืม
หรือไม่ก็ทางมินบุรี Speed Up Shop มินบุรีนี่เป็นสาขาใหญ่ของเรา
อื
ก็จะมีแบบกล่อง
ม
Speed Up ล้วนๆเลยฮะ
อืม
ใช่ใช่
แล้วถ้าคนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยได้ไหมครับ
นะฮะ อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรมาเลยครับ
อืม
ผมพูดเอางี้ดีกว่า ง่ายๆเลยว่า ลงทุนหลักพันกำไรหลักหมื่นสำหรับ Speed Up
นี่เราขึ้นเบอร์ข้างล่างตลอดนะเพราะว่าเราเรามองเห็นว่ามันราคาไม่แรงมากจับต้องกันได้ง่ายแล้วก็เอาตรงๆคือเราคงต้อง
ใช่ใช่ ใช่
test เพราะว่าไอ้อย่างหนังหน้าผมนะครับเวลาเราอะไรมาออกรายการผม test ผมมีลูกน้องผมไป test มาเรียบร้อยรับประกันได้ว่ามันโอเคนะครับก็ถ้าสนใจก็ติดต่อน้องเข้าไปนะครับตามเบอร์ข้างล่างเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเราจะไปคุยกับรถเขารถเขาก็สุดเหมือนกัน
<laughs>
เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์ที่ขับรถขัดกับหนังหน้ามากมันใส่เครื่องแบบปุ๊บมันขับรถอย่างนี้นี่แบบฮะเอางี้เลยเหรอเมื่อกี้ตอนเมื่อกี้ตอนมาลงจากรถปุ๊บถามเนาะเอาพี่ไปดูไปที่รถไหมครับพอไปถึงรถปุ๊บโอ้รถมึงจัดหนักมากเลยอ่าโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันเรื่องรถต่อนะครับ
โอเคครับ